โอเคก็ผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับ วันนี้ที่ผมปูจะไป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้อยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนตัวของกิจกรรมนะครับกิจกรรมสุ่ม skin หมาลมหรือว่ากิจกรรมตำนานเฟิ่งเสี่ยวเทียนนั่นเองนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยนะครับนะผมจะไม่ได้มาสรุปเนาะแต่ว่าจะมาบอกมาพูดคุยหรือว่ามาเรียกได้ว่าให้เหตุผลในส่วนตัวของกิจกรรมนี้เนี่ยว่าเราเนี่ยควรจะเติมนะครับในการสุ่มรูเล็ตกิจกรรมนี้ไหมใช้เพชรดีไหมเติมสุ่มดีไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะว่าเราเนี่ยมีเรียกได้ว่ามีแนวความคิดอย่างไงนะครับว่าเราแบบเฮ้ยทำไมถึงควรที่จะไม่เติมหรือว่าควรเติมอะไรยังไงนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำน้องบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการด้วยกันแล้วทั้งหมด หก ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยนะครับสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งด้วยแล้วกันนะครับโอเคอ่ะอันดับแรกนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนที่ จี เอ็ม หลินหลินเนาะน่ะนี่นะครับเพจ จี เอ็ม หลินหลินนะผมได้ข้อมูลนี้มาจากเพจ จี เอ็ม หลินหลินนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะครับหลินหลินรีวิวนะอ่ะโอเคสำหรับข้อมูลที่ผมจะมาพูดในตรงนี้เนี่ยคือข้อมูลส่วนนี้นะครับอ่าข้อมูลส่วนนี้นะอ่ะ จี เอ็ม หลินหลินเนี่ยนะครับได้เขียนเนาะว่าเพิ่มเติมตู้นะครับอ่าเพิ่มเติมตู้ในที่นี้คืออะไรกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีการสุ่มรูเล็ตหรือว่าวงล้อเนี่ยนะครับแล้วไอ้วงล้อตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ในส่วนตัวของการเปิดกาชานะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีในเกมนะอ่ะในส่วนตัวของการเพิ่มเติมตู้เนาะวงล้อตำนานอ่าเฟิ่งเสี่ยวเทียนนะครับเอาเหรียญที่สะสมนะครับจากการเล่นกิจกรรมนะครับมาหมุนวงล้อการใช้จ่ายจะมีดังนี้นะครับห้าสิบเหรียญเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับห้าร้อยเหรียญเนี่ยสิบครั้งเราสามารถใช้เพชรซื้อเหรียญสำหรับสุ่มได้อ่าข้อความตรงนี้แหละนะครับสามารถใช้เพชรในการซื้อเหรียญสุ่มได้อ่าของรางวัลหลักๆจะมี skin เฟิ่งเสี่ยวเทียนนะครับวงแหวน ห้าหมื่น ปีกระดูกวิญญาณแล้วก็ดอกไม้เซียนสีแดงซึ่งดอกไม้เซียนตอนนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะในวงล้อนี้นะครับถ้าจำผิดขออภัยด้วยน่าจะมีสูงสุดแค่ หมื่นปีปะเออแต่ถ้ามี ห้าหมื่น ปีเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเปิดนะถ้ามี ห้าหมื่น ปีเนี่ยน่าเปิดแต่ว่าวงแหวนเนี่ยที่ผมจะมาบอกคือทำไมคลิปนี้เนี่ยไม่ควรเปิดนะครับเพราะอะไรอันดับแรกเลย วงแหวนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น ปีอ่ะแล้ว ห้าหมื่น ปีเนี่ยสมควรที่จะเปิดไหมส่วนตัวผมนะไม่ควรครับเพราะอะไรปัจจุบันเนี่ยผมเล่นเกมถังซาน สาม ดี เนี่ยมาวันที่ ยี่สิบแปด แล้วใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสามารถฟาร์มหาวงแหวน ห้าหมื่น ปีเนี่ยได้ง่ายมากครับวันนี้เนี่ยวงแหวน ห้าหมื่น ปีของผมออกสองวงแล้วยังเหลือวงที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้อีกนะแล้วปัจจุบันเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาวงแหวนเนี่ยจากในส่วนตัวของกิจกรรมต่างๆนานาเนี่ยเยอะแยะมากเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมอีกทีนึงนะว่า มันหาจากไหนได้บ้างนะครับอ่ะแล้วก็กระดูกวิญญาณเนี่ยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ายังหาง่ายอยู่ยกเว้นมันจะเป็นพวกระดับสามดาวอะไรอย่างนี้ค่อยน่าเปิดนะแต่ว่าดอกไม้แดงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นดอกไม้หมื่นปีนะครับแต่ถ้าเป็น ห้าหมื่น ปีเนี่ยก็น่าน่าลุ้นอยู่แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือวงแหวนใช่ไหมกระดูกวิญญาณดอกไม้แล้วก็ skin ใช่ไหม แต่หมาลมเนี่ยมันโดน nerf ไปแล้วครับแทบจะไม่มีใครเล่นหมาลมเลยผมกล้าพูดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี้ยถ้าใครไม่อวยหมาลมจริงเนี่ยก็ไม่ควรสุ่มใช่ไหมเราเอาแค่ในส่วนตัวของเหรียญเนี่ยที่เราได้จากกิจกรรมในส่วนตัวของการฟาร์มหอคอยใช่ไหมฟาร์มหอคอยหมาลมนะครับฟาร์มตีบอสนะครับฟาร์มด่านบทนะครับสามอันเนี้ยผมว่าเอามาสุ่มเนี่ยก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เพชรเพิ่มนะครับเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมีคำตอบให้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมก่อนเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวขออนุญาต ย่อหน้าจอนิดนึงนะครับ อ่ะขออนุญาตย่อหน้าจอนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็อันดับแรกที่ผมจะบอกเนาะก็คือในส่วนตัวของกิจกรรมสุ่มรูเล็ตเนี่ยนะครับเราจะสามารถสุ่มได้จากตรงนี้นะอ่ามันจะเป็นในส่วนตัวของกาชาเลยนะมันจะมาเป็นกาชาตรงนี้เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะในส่วนตัวของการสุ่ม
想探寻他。
skin ทุกตัวละครเนี่ยจะมาตรงนี้หมดเลยนะครับอ่ะแล้วเหตุผลอะไรที่เราไม่ควรใช้เพชรสุ่มตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปครับหลักๆเลยคือวงแหวนที่เราสามารถเปิดได้จากกาชาตรงนี้สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าหมื่น ปี แล้วทำไมถึงไม่ควรเพราะว่ามันอยู่ได้แค่ ห้าหมื่น ปีครับเข้าใจไหมหลักๆแล้วเกมนี้เนี่ยสี่วงแหวนหลักนะครับสี่วงแหวนหลักของตัวละครเนี่ยนะครับตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับจะตันที่ หนึ่งแสน ปีแล้วเราจะได้เอฟเฟกต์นะครับตามดาวตรงนี้สังเกตว่าตัวนี้ หนึ่งแสน ปีเนี่ยเราต้องใช้ตัวละครเนี่ยห้าดาวแดงแล้วก็เป็นในส่วนตัวของวงแหวน หนึ่งแสน ปีใช่ไหมอ่ะแต่กิจกรรมของหมาลมนะครับมันจะสูงสุดได้แค่
想探。
ห้าหมื่น ปี นะครับแล้วที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเพราะอะไรเพราะว่าอีกสองตู้ครับอีกสองตู้หรือสามตู้ผมจำไม่ได้มันจะมีในส่วนตัวของกิจกรรมเนี่ยที่เราเนี่ยครับจะสุ่ม skin แล้วก็สุ่มในส่วนตัวของกิจกรรมที่เป็นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ตู้ของถังเฉินนะตู้ของถังเฉินเนี่ยเมื่อเราสุ่มได้ตัวละครถังเฉินแล้วนะครับมันจะมีตู้พิเศษขึ้นมาอีกตู้หนึ่งซึ่งตู้นั้นเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาวงแหวนแสนปีได้ถ้าใครจะไปเติมเนี่ยก็ไปเติมตอนนั้นก็ได้เข้าใจไหมเออเข้าใจไหมเติมตอนนั้นก็ได้หรือมันจะมีตู้พิเศษของอ่าของอสรพิษหรือว่าอ่าเซอร์เซอร์หลงเนี่ยนะครับมันจะเป็นตู้ rate พิเศษแบบนี้ซึ่งตู้นี้จะ rate ออกตัวละคร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ตู้ของเซอร์หลงเนี่ย rate ออกจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครรอได้ก็รอดีกว่านะครับ อ่ะ แล้วก็วงแหวนแสนปีเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะเริ่มต้นตั้งแต่ตู้ของถังเฉินนะครับ มาให้เราสุ่ม ก็คือเราต้องสุ่มตัวละครเนี่ยจนได้ตัวของถังเฉินก่อน แล้วในตู้มันจะมีตู้ใหม่อีกตู้หนึ่งเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยฟาร์มหาวงแหวนแสนปีได้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เกมถังซาน สาม ดี เนี่ยไม่สามารถฟาร์มหาวงแหวนแสนปีได้จากในเกมนะครับ มี สอง วิธีก็คือสุ่มเอาจากตู้ที่มีวงแหวนแสนปี แบบที่สองก็คือตีบวกครับ อ่ะ ตีบวกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ
石落山涧。
我叫小五。
ตีบวกวงแหวนจาก ห้าหมื่น ปีเป็นแสนปีนะครับ กดที่พัฒนาตรงนี้ แล้วก็อ่ามันจะมีตอนนี้ตอนนี้ปัจจุบันนะ มันจะมีตีบวกใช่ไหม สืบทอดแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือหลอมวงแหวนนะครับ มันจะคล้ายๆอะไร มันจะคล้ายๆตัวนี้ครับ มันจะคล้ายๆกระดูกวิญญาณครับ อ่า ตัวนี้นะ มันจะคล้ายๆกระดูกวิญญาณตัวนี้เลยนะครับ ถามว่าระบบเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ
我将是你。
กดไปที่กระดูกวิญญาณใช่ไหม กดพัฒนาครับ เนี่ยอายุครับ สังเกตอายุ มันจะกดอายุตรงนี้ใช่ไหมอ่า ถ้าเป็นกระดูกวิญญาณเนี่ย เราต้องใช้กระดูกวิญญาณเนี่ยนะครับสองชิ้นเนี่ยเพื่อตีบวกจาก สองหมื่น ปีเนี่ยเป็น สามหมื่น ปีใช่ไหม ในส่วนตัวของวงแหวนวิญญาณก็เหมือนกันครับ วงแหวนวิญญาณเนี่ยจะมีวงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปีตรงนี้หนึ่งวงใช่ไหม แล้วมันจะใช้ของเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นลูกสีม่วงๆนะครับ อ่ะสีม่วงเนี่ยสิบลูก แล้วก็วงแหวน ห้าหมื่น ปีหนึ่งวง อ่ะแล้วเราจะตีบวก ห้าหมื่น ปีเนี่ยไป หกหมื่น ปีได้นั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้ ห้าหมื่น ปีเป็น หกหมื่น ปี หกหมื่น ปีเป็น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น เป็น แปดหมื่น แปดหมื่น เป็น เก้าหมื่น เก้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน ปีนั่นเองนะครับ อันนี้คือการตีแบบ step แบบง่ายๆนะครับ แต่มันจะมีสูตรในการตีอยู่แบบตีจาก ห้าหมื่น ปีเนี่ยลัดเป็นแสนปีเลย ซึ่งมันจะใช้ในส่วนตัวของอ่าลูกกลมๆเนี่ยเป็นสีทองนะ ซึ่งลูกกลมๆนั้นเนี่ยเป็นลูกวงแหวนแบบ lucky หรือก็คือวงแหวนแบบ อ่าบวกค่าโชค ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มันต้องใช้วงแหวนเนี่ย จำไม่ได้ว่า หกหมื่น ปีหรือ แปดหมื่น ปีนะครับอ่าประมาณนี้แล้วมันจะมีโอกาสที่จะตีนะจาก ห้าหมื่น ปีเนี่ยเป็น หนึ่งแสน ปีเลย ซึ่งมันมีสูตรอยู่เดี๋ยวถ้าระบบนั้นนะครับ ระบบตีวงแหวนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็บอกสูตรอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่ามันทำยังไงแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะทำได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงแหวนแสนปีเนี่ยไม่สามารถฟาร์มหาได้จากในเกมนะครับ สูงสุดนะ สูงสุดในเกมคือสามารถฟาร์มหาได้อยู่ที่ ห้าหมื่น ปี ทุกกิจกรรมเลย ห้าหมื่น ปีสูงสุดไม่มีแสนปีครับอ่ะหาได้จากไหนบ้างอันดับแรกเลย ป่าล่าวิญญาณตรงนี้ครับ สูงสุดเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มหาได้ ห้าหมื่น ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวของป่าสนธยาตรงนี้เนี่ยสูงสุดก็ ห้าหมื่น ปีเช่นเดียวกันไม่มีสูงกว่านี้นะฮะอ่ะแล้วก็ในส่วนตัวของตรงนี้เราสามารถฟาร์มหานะครับกระดูกไอ้วงแหวนวิญญาณเนี่ยได้จากกิจกรรมผจญภัยโลกกว้างตรงนี้นะ
世界这么大，
ซึ่งเราสามารถฟาร์มหาวงแหวน ห้าหมื่น ปีได้เนี่ยเราต้องปลดล็อกแผนที่ระดับสี่หรือว่าบทที่สี่ก่อนนะครับแล้วเมื่อเราทำภารกิจตัวนี้เสร็จนะครับเห็นไหมทำภารกิจตัวนี้เสร็จเราจะได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีปัจจุบันนะผมบอกเลยว่าวงแหวน ห้าหมื่น ปีของผมเนี่ยเต็มคลังเลยครับจริงเยอะมากครับเนี่ยอันเนี้ยเหลืออีกสามอันใช่ไหมอันเนี้ยเหลืออีกหนึ่งอันเป็นสี่ชิ้นใช่ไหมแล้วเนี่ยวงแหวนของผมเนี่ยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบสองใช่ไหมสิบสองบวกอีกสี่ก็เป็นสิบหกปัจจุบันตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมเพิ่มเลยนะผมมีวงแหวน ห้าหมื่น ปีเนี่ยสิบหกวงนะคนที่เขาเติมเป็นหลักแสนเนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก วงประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงจริงครับใครเนี่ย ดวงดีก็ฟาร์มหาได้ง่ายนะครับหลักๆแล้วอ่ะแล้วผมสรุปเลยนะว่าการที่เราจะบวกนะครับหรือว่าอัปเกรดในส่วนตัวของวงแหวนแสนปีเนี่ยเราใช้วงแหวน ห้าหมื่น ปีกี่วงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด วงอ่ะเราจะตีบวกไปเรื่อยๆครับตีบวกจาก ห้าหมื่น ปีเป็น หกหมื่น ปี หกหมื่น ปีเป็น เจ็ดหมื่น ปี เจ็ดเป็น แปด แปดเป็น เก้า เก้าเป็น หนึ่งแสน ปีอย่างเงี้ยเรื่อยๆถ้าจะเอาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีการติดทุกดอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบ เก้าถึงยี่สิบเอ็ด วงถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้มันจะติดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น หนึ่งแสน ปีนั่นเองอ่ะแล้วอย่างที่บอกครับเลเวลสามสิบเนี่ยเอ้เลเวลประมาณ อ่าห้าสิบสามเนี่ยนะครับห้าสิบสามตรงเนี้ยเห็นไหมห้าสิบสามเนี่ยเมื่อเราเลเวลห้าสิบสามเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาวงแหวน ห้าหมื่น ปีได้แบบชิวๆเลยนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเติมเอาเพชรไปลงกับกิจกรรมเฟิ่งเสี่ยวเทียนหรือว่าหมาลมอ่ะส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็น คือมันได้สูงสุดแค่ ห้าหมื่น ปีนะแต่นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มาแนะนำทุกคนนะครับผมมาแนะนำสำหรับคนที่มีงบน้อยงบไม่พอนะครับสายฟรีสายเติมน้อยเติมกลางแต่สำหรับคนที่เขาเติมหลักแสนแล้วหลักห้าแสนแล้วนะครับนะอันนี้คือน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเขาอยู่แล้วส่วนตัวผมนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเสียดายเงินอะเอาไปหาวงแหวนแสนปีดีกว่าเพราะว่า ห้าหมื่น ปีเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
石落深。
ได้ทุก
闪开，闪开！
แทบจะได้ทุกคนแล้วนะวงแหวนห้าหมื่นปีเนี่ยแล้วก็
小爷要一飞冲天了！
ห้าหมื่น ปีเนี่ยนะครับเนี่ยสองดาวแดงเราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้แล้วใช่ไหมแต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยทำตัวละครไปห้าดาวแดงหรือว่าสี่ดาวแดงแล้วเนี่ยไม่มีวงแหวนแสนปีเนี่ยก็ไม่ปลดล็อกเอฟเฟกต์อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นถ้าใครนะถ้าใครงบเยอะนะก็ให้มาสุ่มในส่วนตัวของกิจกรรมเฟิ่งเสี่ยวเทียนตรงนี้ก่อนก็ได้นะเพื่อหาวงแหวน ห้าหมื่น ปีเนี่ยเยอะๆไว้เมื่อตอนที่เขาปลดล็อกในส่วนตัวของอ่าระบบตีบวกวงแหวนแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอาวงแหวนที่มีเนี่ยไปอัพให้มันเป็นแสนปีได้อันนี้ก็อีกแนวคิดหนึ่งนะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า ไม่คุ้มอยู่ดีครับไปรอลุ้นในส่วนตัวของกิจกรรมที่มันมีสุ่มวงแหวนแสนปีเลยดีกว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวนะก็ประมาณนี้เลยกันนะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ